สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำกาแฟตัวหนึ่งนะครับ เจ้าเดิม Warm Batch Coffee นะครับ Warm Batch Roaster นะ ก็เป็นร้านเพื่อนๆกันนะครับ อันนี้สั่งมากินเองนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ไม่เข้านะ ก็ คนถามหากันมาเยอะนะครับ เกี่ยวกับกาแฟที่มันสู้นมอ่ะ นะก่อนหน้านี้ก็แนะนำนะครับ เป็นกาแฟคั่วอ่อนนะครับ เหมาะกับ ทำดริปหรือจะเป็นกาแฟที่เป็นอเมริกาโน่หรือเอาไปผสม พวกน้ำผลไม้ก็ได้นะครับ แต่คราวนี้กาแฟสู้นมเนี่ย ของ Warm Batch เนี่ยมีกาแฟสู้นมอยู่2ตัวนะครับ ก็คือเป็นกาแฟคั่วกลางนะ medium roast กับอีกตัวหนึ่งคือ dark roast นะครับ ก็คือเป็นคั่วเข้มนะครับ ราคาก็ 150 บาทนะครับ 250 กรัมก็ถือว่าไม่ได้แพงนะ เป็นอาราบิก้า 100% ด้วยนะครับ คือถ้าคุณไปเดินตามห้างนะคุณจะหาที่แบบ 150 บาท แล้วเป็น 250 กรัมสำหรับอาราบิก้าคงไม่มีนะ ถ้ามี 150 บาทก็น่าจะได้แค่ 200 กรัมนะครับ หรือถ้าจะเอา 250 กรัมก็น่าจะต่ำสุดที่เห็นก็คือ 190 บาทแหละ เดี๋ยว อันนี้ผมลองชิมแล้วล่ะ กลิ่นนะครับ กลิ่นเขาก็จะเป็นแบบ คล้ายๆพวก โกโก้อะให้ดูเมล็ดนะ นี่นะครับ เมล็ดนะครับ ชัดๆชัดๆนะครับ นี่เมล็ดนะครับ เมล็ดหน้าตาก็จะประมาณนี้ สีก็จะออกคล้ายๆโกโก้นะ กลิ่นเขาก็เหมือนโกโก้ด้วยนะ แล้วก็รสก็ออกจะเป็นโกโก้เหมือนกันนะครับ ผมจึงบอกว่าตัวนี้มันเหมาะกับ กาแฟ สู้นมนะ นี่หน้าตาแพ็กเกจเขานะครับ สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง Shopee นะ ตอนที่คุณสั่งใน Shopee อ่ะเขาจะมีให้เลือกว่า จะให้เขาบดมาเลยไหม บดแบบไหน บดแบบเครื่องเอสเพรสโซ่ หรือจะบดแบบ French press หรือจะบดแบบสำหรับ drip ก็ได้นะครับ คราวนี้ผมสั่งมาแบบไม่บดนะครับ ก็จะเห็นแล้วว่าเป็นเมล็ดแล้วผมมาบดเองนะ อันนี้ผมจะบดสำหรับเครื่องเอสเพรสโซ่นะครับ ก็จะค่อนข้างบดละเอียดหน่อย นะ บดละเอียดนิดนึง ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมอัดเข้าเบ้าแล้วนะครับ อัดเข้าเบ้าสำหรับเครื่องเอสเพรสโซ่นะ เครื่องที่ผมใช้นะครับจะเป็นเครื่องยี่ห้อ โอกกี้นะ ราคา 3,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ 2,000 กว่าบาทนะ มันจะมีช่วงโปรนะครับ ตัวโอกิเนี่ยมันก็จะ มีหัวมาให้เนี่ย ทั้งหมด 3 หัวนะ หัวหนึ่งจะเป็นหัวโดเช่กุโต้นะครับหัวหนึ่งจะเป็นหัวสำหรับเอสเพรสโซ่แล้วก็เป็นหัวแบบเบ้าแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเครื่องแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับมันจะเลือกได้ว่าคุณจะเอาระดับน้ำแบบไหนนะครับเป็นแบบ กดเอา เลือกเอานะครับ เดี๋ยวอันนี้ ผม ใส่น้ำผึ้งเข้าไปนิดนึงนะครับใส่น้ำผึ้งเข้าไปนิดนึงนะวันนี้ก็กะว่าจะมาทำกาแฟเป็นกาแฟนม อัลมอนด์นมอัลมอนด์ผสมกับมอลต์นะครับ แต่เรามาลองดูกันนะครับว่า หน้าตาสีสันจะออกมาเป็นแบบไหนเครื่องโอกี้นี่ความดัน19บาร์นะครับ ราคาแค่ 3,000 กว่าบาทแต่19บาร์ผมถือว่า ไม่แพงนะ เรามาลองดูหน้าตาของกาแฟกันก่อนนะครับ ออกมาแล้วนะ19บาร์นะครับ ก็น่าจะได้มาเป็นแบบสไตล์ครีม่าเลย ครับ นม เท่านี้พอนะครับประมาณ ถ้ารวมครีมด้วยก็75 ml ถ้าน้ำอย่างเดียวก็50 ml นะครับ อันนี้ผมจะทำเมนูอะไรก็บอกแล้วเป็นเมนูนมนะ นี่นะครับ นี่นมที่ผมใช้ครั้งเนี้ย ก็คือ เป็นนมอัลมอนด์มอลต์นะครับของยี่ห้อ137นะครับกล่องสีแดงๆ คือรสชาติของมันเนี่ยจะออกมีความเป็น มอลต์นิดนึงผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับ กาแฟคั่วกลางของ warm batch ที่มีกลิ่นและรสชาติเหมือนกับโกโก้นะครับอันให้ดู ใกล้ๆนะครับใกล้ๆ นะครับ สีสันก็จะเข้มๆเลย นะคือถ้าเป็นคั่วอ่อนของเขาครับจะออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับแต่อันนี้เป็นคั่วกลางนะครับก็จะเข้มขึ้นมานิดนึง และนี่ดูครับ ชีม่า เน้นๆ ชีม่าเน้นๆเน้นๆเลย นี่ปึ๊บให้ดู สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะเทลงไปในนี้ละ ปึ๊บ อันนี้ผมผสมน้ำผึ้งไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ากาแฟมันค่อนข้างเข้ม นะครับก็ออกแนวโกโก้เลยออกขมเลยครับออกขมเลยก็เลยเอาน้ำผึ้งหวานๆนะนิดเดียวครับหยดเดียว นะครับเอาไปตัด นะ หอมมากเลย นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ สวยงามนะ คือนมอัลมอนด์เนี่ยผมใส่น้ำแข็งแล้วก็ไปแช่แข็งฟรีซเอาไว้แป๊บหนึ่งประมาณ10 นาที หน้าตาก็ออกมาเป็นประมาณนี้ สวยงามนะครับให้ดูก่อน เป็นนมอัลมอนด์ผสมมอลต์นะครับก็ ไขมันต่ำแหละแล้วก็รักสุขภาพนะครับสำหรับคนรักสุขภาพ มีวิตามิน E เยอะนะครับวิตามิน B แคลเซียมนะ บำรุงสมองบำรุงประสาทบำรุงกระดูกบำรุงผิว บำรุงเล็บบำรุงผมทุกอย่างนะครับบำรุงนมอัลมอนด์เนี่ยประโยชน์เยอะ สำหรับคนรักสุขภาพนะครับ ดูครับ แก้วอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ แต่กาแฟสวยมาก ลองชิมดีกว่า บอกว่ารสชาตินะครับมันจะคล้ายๆกับว่า คุณกิน ช็อกโกแลตมอลต์ครับ นะ รสชาติคล้ายๆคุณกินช็อกโกแลตมอลต์จะไม่เหมือนคุณกินกาแฟเท่าไหร่ นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ กาแฟสู้นมแบบนี้นะ เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปทำมาค้าขายนะครับอย่างเช่นคนที่ใช้ moka pot นะเห็นว่าช่วงนี้กำลังฮิตนะครับ แต่ drip ผมว่าอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ถ้า moka pot แล้วผสมนมเนี่ยเป็นพวกเอสเพรสโซ่เย็น ลาเต้เย็น หรือจะเป็นไอ้พวกแมคคิอาโต้อะไรพวกนี้หรือใครคุณจะเอาไปผสมเป็น อะไรนะ dirty coffee เนี่ยตัวนี้ก็ผมว่าเหมาะเลยนะ รสชาติแบบกำลังดี รสแบบโกโก้หอมโกโก้มีกลิ่นคาราเมลนิดๆนะ โอเคถ้าใครสนใจนะครับนี่เลยครับ Warm Batch Coffee นะครับ Warm Batch Roaster Warm Batch Coffee Roaster โอ้ชื่อยาวนะของเพื่อนผมเองนะครับ โรงคั่วเป็นโรงคั่วเล็กๆอยู่สาทรนะคือปริมาณที่เขาขายก็ไม่เยอะนะครับ คือเหมือนกับว่า เขาจะทำไม่เยอะ เราก็จะได้กาแฟที่มันคั่วใหม่ๆมาเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งคุณภาพเขาก็จะดี คือที่ผมเคยเห็นนะเขาลง Facebook นะครับ เขาก็เหมือนกับไปติดต่อพวกชาวไร่ชาวสวนน่ะทางภาคเหนือเองเลยนะครับบุกป่าฝ่าดงไปเองเลยไปดูสวนกาแฟไปดูที่โรงคั่วที่นู่นด้วยนะครับว่าชาวบ้านเขาคั่วกันยังไงนะ โอเคถ้าสนใจก็ฝากด้วยนะครับแนะนำเลยนะครับ Warm Batch Coffee Roaster นะครับ Medium Roast นะครับคราวหน้าถ้ามีโอกาสจะลอง Dark Roast ให้ดูแล้วกัน ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกพวก Dark Roast นะ ถ้า Medium Roast ยังพอโอเคอยู่แต่ที่ชอบสุดก็ Light Roast นะอันนั้นเด็ดจริงๆโอเคครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ